74 นะคะ ตามรายการเลยค่ะ 74 กับไททันดับเบิลค่ะ10ประตูคันนี้เป็นชุดแต่ง Ralliart ค่ะจนแบบปี 2022 เครื่อง 2005 กับเกมเมนวลมั่นใจไม่แท้รับประกันเลขใหม่และคันนี้มีแผ่น KA ด้วย 4 ประตูคันนี้เลย ราคา 260,000 บาท
เปิดมาเลยเลขท่าน
เปิดราคาได้ขอดูสติกเกอร์เพจหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะใน212,000ประเปีย2 20ประเปียราคาขอดูสติกเกอร์เพจด้วยนะคะ218,070ระเปีย272 274 276ระเปียแล้วค่ะ278 80ระเปียแล้วค่ะ23 8บาท2 2ตอนนี้มีไปแล้วที่294,600ประเปีย2 9บาท2 3ระเปียแล้วค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
2,000 4,000 6,000 8,000 10,000ระเปียแล้วค่ะ310,000 บาทซื้อต่อกันไปเลยค่ะ 1 2 1 4 1 6 1 8 2 0 ค่ะ320,000
เปลี่ยนค่ะ
บาทระเปียแล้วค่ะ320,000 บาทที่ร้าน2,000ที่ร้านค่ะ3 2 2ให้ร้านค่ะ322,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
322,000นับสอง 4,000ราคาออนไลน์324,000นับหนึ่ง
สอง นับหนึ่ง
324,000 6,000เสื้อดำค่ะ3
เปลี่ยนค่ะ
2ที่ร้านประมูล326,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
326,000 นับสอง
นับสองเปลี่ยน
8,000เสื้อขาวค่ะ3 2 8ที่ร้านประมูล3 0ที่ร้านเสื้อขาวค่ะ330,000 บาทซื้อต่อกันใหม่เลยค่ะ330,000 บาท330,000นับหนึ่ง 330,000นับสอง
นับหนึ่ง สอง
330,000 บาท2,000ออนไลน์ค่ะ3 3 2ค่ะ332,000นับหนึ่ง 332,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน
4,000ค่ะ3 4ที่ร้านประมูลนะคะ334,000ที่ร้านค่ะ334,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
334,000นับสอง
นับสอง
6,000ราคาออนไลน์336,000นับหนึ่ง 336,000 นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
336,000 บาทชิปป้ามิเล่30162ค่ะ336,000 บาทราคาเที่ยวอะไร 8,000ที่ร้านค่ะ338ที่ร้านค่ะ338,000นับหนึ่ง 338,000นับสอง
เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง สอง
340,000 บาทออนไลน์ค่ะ340,000 บาท340,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
340,000นับสอง
นับสอง
340,000 บาทที่30162ค่ะ340,000บาท 2,000ที่ร้านค่ะ342ที่ร้านค่ะ342,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
342,000นับสอง
สอง
342,000 บาทลาประมูลซื้อต่อกับบิลราคาเลยค่ะ342,000 4,000ออนไลน์ค่ะซื้อต่อยกได้344,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
344,000นับสอง
นับสอง
344,000 บาทที่30162 6,000ที่ร้านค่ะ346,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
346,000นับสองที่ลานประมูลนะ346,000
นับสอง
348,000ประเปียแล้วค่ะ38ราคาออนไลน์348,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
348,000 นับสอง
นับสอง
348,000 บาท50ที่ลานค่ะ350,000
เปลี่ยน
บาท350,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
350,000 นับสอง
นับสอง
350,000 บาทลานประมูลซื้อต่อกับบิลราคาได้2,000ออนไลน์ค่ะ352,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
352,000 นับสอง
นับสอง
352,000 บาทที่30162ค่ะ352,000 บาทราคาที่ออนไลน์นับ 4,000ที่ลานค่ะ354,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
354,000นับสอง
นับสอง
354,000 บาทลานประมูลนะคะซื้อต่อกับบิลราคามาใหม่เลยค่ะ354,000 บาทลานออนไลน์ซื้อต่อยกได้356,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
356,000นับสอง
สอง
356,000 บาทที่30162ซื้อต่อยกค่ะ356,000 บาทราคา8,000 ที่ลานค่ะ358
เปลี่ยน
358,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
358,000นับสอง
สอง
358,000 บาทลานประมูล360,000 บาทออนไลน์ค่ะ360,000 บาท360,000นับหนึ่ง 360,000นับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
360,000 บาทที่30162 360,000 บาทราคาออนไลน์นับ
เปลี่ยน
2,000ค่ะ362,000ที่ลานประมูลนะคะ362,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
362,000นับสอง
นับสอง
362,000 บาทลานประมูลซื้อต่อกับบิลราคาได้362,000 บาทนับ4,000ออนไลน์ซื้อต่อรีบยกเลยค่ะ364,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
364,000นับสอง
สอง
364,000 บาทที่ออนไลน์30162 366,000ที่ลานประมูลค่ะ366,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน นับหนึ่ง
366,000 นับสอง
นับสอง
366,000 บาทที่ลานประมูลนะซื้อต่อกับบิลราคาได้8,000ออนไลน์ค่ะ368,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
368,000นับสอง
นับสอง
368,000 บาทที่ 3070ที่ลานค่ะ370,000
เปลี่ยน
บาท370,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
370,000นับสอง
สอง
370,000 บาทลานประมูล370,000 บาท2,000ออนไลน์ค่ะ372,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
372,000นับสอง
สอง
372,000 บาทที่30162 374,000 ที่ลานค่ะ 374,000ที่ลานประมูล
เปลี่ยน
374,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
374,000นับสอง
นับสอง
374,000บาทลานประมูลซื้อต่อกันเลย6,000ออนไลน์ค่ะ 376,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
376,000นับสอง 376,000บาทที่ออนไลน์
สอง
376,000บาทนับ 8,000ที่ลานค่ะ378ที่ลานประมูลออนไลน์จากที่ต่อก็บิดราคาเลยค่ะ378ราคาตอนนี้ 378,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
378,000นับสอง
สอง
378,000บาทลานประมูลนะซื้อต่อก็บิดราคาได้ 378,000บาทลานประมูลนะคะ นับ 3ขายค่ะ
378,000 บาทผู้ประมูลได้หมายเลข 7199 7199 ประมูลได้ไป 378,000 บาทนะคะขอบคุณค่ะ